มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี สร้างแลนด์มาร์ค
พี่ฝากหนึ่งลองอ่านดูก่อนครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
ครับผม
Double 4
2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 60 ทอน40
5เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ
ขอบคุณครับผมพี่
Double 10
ขอบคุณครับ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 12สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ข้างนอกนะ ชั่วโมงละ20 บาทนะ
11 เสี่ยงดวง
5958
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้านอกหลังคาเดือนแรก2,100เดือนถัดไป1,100ครับถ้าในหลังคาเดือนแรก3,100เดือนถัดไป1,500แต่ถ้าอยู่ไม่ครบ3เดือนยืนประกันไม่ได้คือ1,500กับ1,100ครับ โอเคพี่อันนี้ลองอ่านดูนะ เดี๋ยวพี่สุดทางเลยนะเลี้ยวขวากำแพงฝั่งนู้นนะสังกะสีไม่มีหลังคาใช่หลังคาห้ามจอดสุดทางเลี้ยวขวาเลยเชิญครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เชิญครับผม
10เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ
9 40
สร้างแลนด์มาร์ค Double 2เสี่ยงดวง ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว ตาฉันแล้ว 3เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ 5เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน ตาฉันแล้ว Double 12ตาฉันแล้ว Double 2ตาฉันแล้ว 5เสี่ยงดวง ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกมาลูกเต๋าเลย
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
Double 4ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค double 2ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค 3เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่ต้องการตกพื้นที่พิเศษ ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ Double 2ใช้การป้องกันไหม ใช้การป้องกัน ไม่นะ 5เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ ไม่นะว้าดวงไม่ดีเลยวันนี้ โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี สร้างแลนด์มาร์ค พิธีมอบรางวัล Double 2ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์คพิธีมอบรางวัล3เปิดพิธีมอบรางวัล หยุดพักก่อนนะ Double 2ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะแล้ว Double 12เสี่ยงดวงตาฉันแล้ว Double 12เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 12สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค พิธีมอบรางวัล4ตาฉันแล้ว Double 4สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 10เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว11ตกพื้นที่พิเศษ
ได้
สร้างแลนด์มาร์ค พิธีมอบรางวัล Double 12 Double 12เปิดพิธีมอบรางวัล
อันนี้ลองอ่านดูครับผม
3เปิดพิธีมอบรางวัล ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double 2ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 4ตาฉันแล้ว 5เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย ตกพื้นที่พิเศษ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
ครับผม
Double 10สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลน มาร์ค Double 4สร้างแลนด์มาร์ค หยุดพักก่อนนะ Double 2เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 12เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 4ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ
ตาฉันแล้ว
Double 12 4ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 5
โปรดเลือกพื้นที่
เลือกพื้นที่ ทีมมอบรางวัล Double 4สร้างแลนด์มาร์ค Double 10ตกพื้นที่พิเศษ 5ตาฉันแล้ว
ยอด
สร้างแลนด์มาร์ค 5ตาฉันแล้ว Double 4ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ
ครับผม
Double 2 10สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 9ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ Double 2ตกพื้นที่พิเศษ Double 12เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว